สวัสดีครับ ผม TOP JARON ครับ สมาชิกใหม่ของครอบครัวตัวเจครับ เคล็ดลับทำตัวเองให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาครับคือผมจะเป็นคนให้ความสำคัญกับ สุขภาพมากๆอะครับ ก็จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ เลือกทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไม่ใช่เฉพาะ แค่ร่างกายอย่างเดียวนะครับ เรื่องของ เส้นผมหรือแม้กระทั่งหนวดเคราเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ ปัจจุบันนะครับสิ่งแวดล้อมของเราครับมีมลภาวะมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 หรือว่าฝุ่นควันอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีความกังวลมากพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมของตัวเอง เพราะฉะนั้นผมเองก็เลยจะค่อนข้างจะต้องดูแลเส้นผมของตัวเองเป็นพิเศษนะครับ ต้องแบบพิถีพิถันเรื่องการเลือกยาสระผม เรื่องการเลือกเซรั่มที่จะใช้ครับ อันนี้สำคัญมากครับ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้นะครับ และแน่นอนก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก JHAIR ครับ ทั้งแชมพูทั้งเซรั่มคือเรารู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์นะใช้แล้วเราก็รู้สึกแบบ ผมเราดูดีขึ้น สระผมแล้วก็สะอาดขึ้น ใช้เซรั่มแล้วก็รู้สึกว่าเส้นผมแข็งแรงมากขึ้น เท่านี้เองครับ ง่ายๆ ผมจึงเลือกใช้ JHAIR Serum เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผม